ซึ่งในพื้นที่ต่างๆนะฮะพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างร่วมกันตักบาตรเทโวโรหณะกันอย่างเนืองแน่นและพร้อมเพรียงครับ
วันนี้ 18 ตุลาคม 2567 ซึ่งตรงกับแรม1ค่ำเดือน 11 เป็นช่วงหลังวันออกพรรษา 1 วัน เป็นวันตักบาตรเทโวโรหณะ ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร หรือวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลก พระเทพรัตนมุนีเจ้าอาวาสได้นำพระภิกษุและสามเณรจำนวน 99 รูป ออกเดินรับบิณฑบาตรับข้าวสารอาหารแห้ง จากวิหารพระพุทธชินราชไปรอบๆพระวิหาร โดยมีขบวนเทวดานางฟ้านางสวรรค์ตัวน้อยๆ และยังมียุวชนนางรำร่ายรำตามจังหวะดนตรีมังคละ ต่อด้วยรถพระพุทธรูปปางเปิดโลก นำขบวนพระภิกษุสงฆ์ มีพุทธศาสนิกชนต่างพาครอบครัวมาใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งกันเป็นจำนวนมาก เพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงวันออกพรรษา และสืบสานประเพณีทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ ตามความเชื่อสมัยพุทธประวัติว่าหลังจากที่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จกลับจากการเทศนาธรรมโปรดองค์พุทธมารดาในเทวโลก หรือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์และเสด็จลงมาสู่โลกมนุษย์ พุทธศาสนิกชนต่างมาทำบุญตักบาตรถวายเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย ที่บริเวณยอดวัดเขากบวัดวรนาถบรรพตพระอารามหลวงจังหวัดนครสวรรค์ นายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ เนื่องในเทศกาลออกพรรษาประจำปี 2567 โดยมีพระราชรัตนเวทีรองเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ เจ้าอาวาสวัดวรนาถบรรพตพระอารามหลวง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดนครสวรรค์จำนวนมาก ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์และสามเณรเพื่อความเป็นสิริมงคล และอนุรักษ์วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น ที่ยึดถือปฏิบัติสืบทอดตลอดมา โดยในการตักบาตรเทโวของวัดวรนาถบรรพตพระอารามหลวง เป็นการสืบสานอารยธรรมชาวพุทธสมัยโบราณ มีขบวนแห่เทวดานางฟ้าจากบนยอดเขากบ เดินสู่บันไดถึงชั้นล่าง 453 ขั้น ในปีนี้ประกอบด้วยขบวนเทพบุตรเทพธิดา ขบวนนางรำย้อนยุค ซึ่งผู้ที่มาทำบุญในปีนี้ต่างปลื้มปิติ และอิ่มบุญในการทำบุญในปีนี้เป็นอย่างมาก ปิดท้ายที่วัดเชียงทอง ตำบลระแหง อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก นายบุญช่วยหอมยามเย็น รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตาก พร้อมด้วยวัฒนธรรมจังหวัดตาก ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดตาก หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และพุทธศาสนิกชน เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ ข้าวสารอาหารแห้ง ถวายแด่พระสงฆ์สามเณรจำนวน 89 รูป เนื่องในวันออกพรรษา โดยมีพระครูนครสุวรรณกิจเจ้าอาวาสวัดเชียงทอง เดินนำพระภิกษุสามเณรลงบันไดนาค ออกรับบิณฑบาตจากพุทธศาสนิกชน ที่มารอทำบุญตักบาตรที่บริเวณวัดและบริเวณเส้นทางสายสำคัญในเขตเทศบาลเมืองตาก